อยากได้ให้อยากให้พ่อกับแม่กลับมาบ้าน อยากบอกว่าคิดถึง
อยากให้พ่อแม่ไม่ทะเลาะกัน แล้วก็ทุกคนสามัคคีกันค่ะ
อยากเห็น ชุมชน ช่วยเหลือกัน มากกว่านี้ มากขึ้น ใช่ค่ะ มีความสุข ไม่มีความรุนแรง
สรุปงานของครอบครัวพลังบวกอัน
บนเวทีวิชาการสรุปบทเรียนการทำงานในเฟสแรกของโครงการครอบครัวพลังบวก คุณหมอสุริยะเดวนำเสนอข้อมูลในภาพใหญ่ แสดงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของปัญหาเด็กและเยาวชนไทยอย่างน่าเป็นห่วง
เซอร์เวย์ฟังเสียงเด็กและเยาวชนทั้งประเทศ ว่าเขารู้สึกยังไงกับตัวเอง รู้สึกยังไงกับบ้านชุมชนโรงเรียนและเพื่อน สังเกตดีๆ แต่ละปี ทุกครั้งที่เราสำรวจในระดับประเทศ มันมีแต่ drop ลง พลังบวก drop ลง และนี่คือเหตุผลที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผนึกกำลัง เราคงต้องร่วมแรงร่วมใจเรื่องราวของครอบครัวพลังบวก เพื่อให้เป็นฐานที่มั่นให้เกิดพลังบวกต่อเด็กไทยครับ
เป็นจุดเริ่มของกระบวนการเปลี่ยนแปลง คือความมุ่งมั่นร่วมกันของภาคีเครือข่ายที่จะช่วยกันสร้างกระบวนการพัฒนาครอบครัวพลังบวกขึ้น เริ่มจากพื้นที่นำร่อง ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะทำงานของจังหวัดเชียงราย เริ่มลงพื้นที่ทำงานสำรวจวิจัย
ก็คือไปเก็บข้อมูลนะคะ กลุ่มเมือง กลุ่มกึ่งเมือง กลุ่มชนบท แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาของเชียงรายนะคะ ก็คือมีครอบครัวข้ามรุ่นเนี่ยเยอะ คือปู่ย่าตายายเป็นผู้ที่เลี้ยงหลาน แล้วพ่อแม่เนี่ยไปทำงานกรุงเทพบ้างต่างจังหวัดบ้างเนี่ย
ฝั่งทางโน้นจะมีความรุนแรงมาก เรื่อง เหล้า เนาะ เรื่องสุรา เรื่องการพนัน
จะมีเรื่องพูดให้บาดเจ็บทางจิตใจ ทำร้ายทางวาจา คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี ก็คือตีว่า ห้าสิบละ ห้าสิบ ห้าสิบ
เราทำอะไรให้เขาภูมิใจเขาก็ไม่เคยชมอะค่ะ เราทำแย่นิดเดียวก็ด่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เด็กเล่นโซเชียลมีเดีย แล้วใน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่อการติดเกม
เด็กๆนี่จะดูเกมเยอะ แล้วก็สมองอะเจ้า ก็บ่บ่ใครพัฒนาไปที่อื่น วันนั้นยังเห็นยังตกใจเลย ต้องใจเสียงดังต้องใจนี่สื่อสารในเกม โอ้ เดี๋ยวนี้มันต้องมีเกมแบบนี้ด้วยกาย
สถานการณ์ปัญหาน่าเป็นห่วงไม่ต่างกับชุมชนทั่วทั้งประเทศ แต่นางแลมีโอกาสดีกว่าที่ได้เริ่มพัฒนาเป็นพื้นที่นำร่อง หมุดหมายสำคัญคือการสร้างระบบพี่เลี้ยงในชุมชนขึ้น เริ่มด้วยการชักชวนคนมีใจในพื้นที่ ทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคม ผู้นำชุมชน ทั้งโดยตำแหน่งและตามธรรมชาติ รวมกันเข้ามาเป็นภาคีเครือข่าย แลกเปลี่ยนปรึกษาจนเข้าใจหลักคิดและแนวทางในการพัฒนา สอดคล้องต้องกัน ตกผลึกเป็นแกนนำพลังบวก ลงไปค้นหาอาสาสมัครเยาวชนจากหลายหมู่ ชวนมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ายเสริมสร้างจิตวิทยาพลังบวก
ต้นทุนชีวิตค่ะ เกี่ยวกับพลังในตนเองค่ะ ให้แบบให้ตัวเองมีเป้าหมายในชีวิตอะค่ะ
อย่างแรกก่อนจะไปต้นทุนอื่นได้ มันต้องรักแบบตัวเองก่อน คือพลังตัวตน
กระบวนการเรียนรู้ที่ยึดเอาผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดกิจกรรมหลากหลายให้เกิดปฏิสัมพันธ์ เอื้อให้เด็กๆผู้เข้าร่วมอบรมดึงประสบการณ์ชีวิตออกมาทบทวน แลกเปลี่ยน สะท้อนกลับ วนครบเป็นวงจร ตกผลึกเป็นการค้นพบคุณค่าและความหมายของชีวิตตน เห็นโอกาสในการพัฒนา พร้อมไปกับองค์ประกอบเกื้อหนุนภายนอก คือทุนครอบครัว ทุนชุมชน ทุนปัญญา และทุนกัลยาณมิตรเป็นทุนชีวิตที่จะบวกเพิ่มเสริมหนุนและพัฒนาขึ้นไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ต้นทุนชีวิตทั้งห้าด้าน
ครั้งแรกเราก็นึกว่าเป็นโครงการที่ให้เด็กไปอบรมครั้งเดียว แล้วหายเลยเสร็จเลย แต่มันไม่ใช่มันมีต่อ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 ทำให้รู้สึกว่าลูกเปลี่ยนไปมากเลย ดูแกเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีความคิดขึ้น
คือความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นทีละก้าว เป็นผลจากการโคชชิ่งของทีมพี่เลี้ยงจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันระหว่างลงมือทำ โดยเฉพาะเมื่อเด็กๆได้สัมผัสสัมพันธ์กับความจริงแบบลงลึก เมื่อนำแบบสำรวจต้นทุนชีวิตลงไปสัมภาษณ์ครอบครัวหลากหลายในชุมชน
ก็บางคนนะคะเป็นโรคซึมเศร้านะคะในหมู่บ้านเนี้ยค่ะ เยอะ เพราะว่าแบบพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ บางคนก็อยู่กับยายอย่างเงี้ย
น้องเขาไม่เคยออกจากห้องเลยค่ะ แบบอยู่แต่ในห้องอะค่ะ
เป็นแค่เด็กแทนแทนที่จะแบบสนุกร่าเริงตามภาษาเด็กเนาะครับเนาะเออก็แบบเฮ้ยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยครับ
กลับสู่ฐานคิดของการพัฒนาด้วยพลังของความดี จากสถานการณ์ความจริงแบบนี้ โครงการเริ่มกิจกรรมการพัฒนาไปในทางสร้างสรรค์
จุดบวกอันหนึ่งก็คือเราไม่ได้ไปตอกย้ำตรงปัญหา เราขยายพื้นที่ขาว ทุกโครงงานเลยก็คือเราทำงานตามหลักของผึ้งฮะ ผึ้งเนี่ยตอมความดีแล้วขยายจากดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่ง
เราว่าเด็กสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยแกหมอเดียวแค่บอกว่าอย่าว่าเด็กอย่างนั้นให้มองเด็ก ในด้านบวกต้องรู้ว่าเด็กคนนั้นด้านบวกเขา มีอะไรเอาพลังด้านบวกมาสอนแก แกก็จะมีกำลังใจที่จะทำใช่ไหมคะเพราะว่าแกทำได้
ก็ชวนออกมาทำกิจกรรมค่ะ
มารู้จักกันมากขึ้นมาช่วยกันทำกิจกรรมกันมากขึ้นนะคะ ไม่อยากให้แบบต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ยค่ะ
หนูอยากเห็นความสนุกของน้องๆค่ะที่เราชักชวนมา เพราะว่าส่วนมากเด็กเขาไม่ค่อยมีกิจกรรมค่ะ
ชวนมานั่งปรึกษาหารือกันเป็นวงใหญ่ มีเด็กๆอยู่ตรงกลางมีพี่ๆช่วยไถ่ถามดำเนินการสนทนามีแกนนำชุมชนช่วยเติมเสริมกำลังใจ มีทีมพี่เลี้ยงจากโครงการคอยสังเกตและสนับสนุนอยู่ใกล้ๆ
เสนอว่า เดือนหน้าอยากย่างมาอย่างกัน
ตั้งคำถามอยากทำกิจกรรมอะไรกันบ้างช่วยกันเสนอรวมกันเลือกร่วมกันกำหนดรูปแบบวิธีการแล้วชวนกันทำไปด้วยกัน ถึงวันนัดสนุกสนานกันตั้งแต่เช้า วันนี้เราจะปั่นจักรยานทางไกลออกไปสำรวจชุมชนด้วยกัน คนพร้อมจักรยานพร้อมลมยางพร้อม ทีมสนับสนุนช่วยกันยกจักรยานขึ้นรถลำเลียงบรรทุกจากจุดนัดหมายข้ามอุปสรรคใหญ่ไปสู่จุดเริ่มปั่น หมู่ สิบเอ็ด ของตำบลนางแลเป็นชุมชนใหญ่ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนมีถนนหลวงขนาดสี่เลนตัดแยกผ่ากลางเปลี่ยนแปลงภูมิสังคมและวิถีของชุมชนไปอย่างสิ้นเชิง จากจุดนี้เด็กๆจะได้ออกกำลังขาแขนร่างกายและหัวใจพาตัวเองสำรวจท่องไป ผ่านท้องนาพื้นใหญ่คลองส่งน้ำระบบชลประทานมุ่งสู่ปลายทางคือป่าชุมชนผืนย่อมที่ทุกคนช่วยกันรักษาไว้ รวมระยะทางที่ปั่นไม่ใช่ใกล้ๆเปิดโอกาสให้กัลยาณมิตรทุกเพศทุกวัยได้ช่วยเหลือประคับประคองกันไป
เหนื่อยมากเลยค่ะ ชอบค่ะ มันรู้สึกสนุกดี
ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ สนุกไหม สนุกครับ
มันสนุกได้เจอกับเพื่อนๆหลายคนค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมกิจกรรม ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับก็ ช่วยให้มีเพื่อนมีเพื่อนมากขึ้น ช่วยกล้าออกมาข้างนอกมากขึ้นทำอะไรมากขึ้นครับ
ค่ะ อยู่บ้านจนขาวหมดเลยค่ะ ตอนนี้ดำแล้วค่ะ ออกแดดเยอะ
ก็เห็นเขายิ้มมีความสุขค่ะ
อบอุ่นค่ะ
เป็นมือเล็กมือน้อยหลากหลายที่ยื่นเข้ามาช่วยกันโอบล้อมน้อมรับ เป็นสายสัมพันธ์ที่ถักสานอุ้มห่อประคับประคอง เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นเอื้ออาทรเกื้อหนุนดูแลซึ่งกันและกัน
ถ้ามีของวิเศษสามอย่างนะ นายอยากได้อะไรมากที่สุด
อยากได้ให้อยากให้พ่อกับแม่กลับมาบ้าน ไปเกาหลีห้าปีแล้วค่ะ อยากบอกว่าคิดถึง เดี๋ยวอีกห้าปีพ่อแม่ก็จะกลับมาค่ะ
ขอให้พ่อแม่ไม่ทะเลาะกัน อยากเห็นหมู่บ้านเราสะอาดไม่มีขยะครับแล้วก็ทุกคนสามัคคีกันครับแล้วก็ไม่ทะเลาะกันครับ
อยากขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มาช่วยทำกิจกรรม
ยิ้มค่ะ มีความสุข ไม่มีความรุนแรง ไม่มียาเสพติด อยากให้ครอบครัวทุกครอบครัวในชุมชน มีความสุขหมดเลย ถึงจะเป็นแบบครอบครัวเดี่ยวแบบแม่ทิ้งอยู่กับตากับยายอยู่กับปู่ หนูอยากให้พวกเขาแบบไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องพวกนั้น โฟกัสกับคนที่อยู่กับเรา มีความสุขกับคนที่อยู่กับเรา ได้พลังบวก สร้างพลังบวกกับคนในครอบครัวแล้วก็จะแบบมีความสุข หนูอยากให้คนในชุมชนยิ้ม <laughs>
มองผ่านสายตาสุขใส ฟังเสียงบริสุทธิ์จากหัวใจ หรือนี่คือสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันทำ แม้วันนี้เราจะยังแก้ปัญหายากระดับโครงสร้างไม่ได้ วิกฤตเศรษฐกิจและสังคมในภาพใหญ่ยังก่อความเครียดเค้นรุนแรงลงสู่ทุกครอบครัว แต่เรารอไม่ได้ เพราะเด็กๆโตขึ้นทุกวัน โอกาสของเราจึงอยู่ที่วันนี้อยู่ที่ปัจจุบัน อยู่ที่นี่ อยู่ที่ครอบครัวและชุมชน คือการพัฒนาจากฐานรากมาจากจุดเล็กที่สุด เปลี่ยนจากภายในระเบิดออกมาจากใจคน ดังตัวอย่างที่เห็นได้แล้ว จากความเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่เกิดขึ้นในครอบครัวของแกนนำพลังบวก
เปลี่ยนค่ะเพราะแม่หนูก็เข้าใจหนูมากขึ้นนะคะ จากความรุนแรงเมื่อก่อน หนูจะชอบเถียงแม่หนูเป็นเด็กขี้เถียงนะคะเขาก็จะแบบโกรธยิ่งหนูเถียงเขาก็โกรธแต่ตอนนี้ก็แบบมีอะไรให้เล่าให้แม่ฟังแม่ก็รับฟังแม่บอกแม่ก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ถูกอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกแม่ก็จะบอกบอกด้วยเหตุผลไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ ต้องปรับ แม่กับพ่อก็ต้องปรับ ทุกครั้งนี่พ่อจะดื่มเหล้ามาเนาะ แล้วก็ทำให้แม่โมโหอย่างเงี้ยนะเออ แล้วก็คุยกันด่ากันอย่างเงี้ย ลูกก็ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราก็มาปรับจูนเข้าหากันพ่อก็ กินเหล้าก็ไม่ค่อยกินเยอะ จากที่เมื่อก่อน สูบบุหรี่ ตอนนี้พ่อก็ไม่สูบ หยุดได้เลิกได้เพื่อลูก เพราะลูกเข้าเข้าไปอบรมโครงการเนี้ยมันเป็นครอบครัว ไปนะพ่อน้องอีฟก็ไป
เขาเข้าใจเรามากขึ้น เรากล้าที่จะคุยจะเล่าทุกเรื่องที่เราเจอมาแต่ละวันให้เขาฟัง
รับฟังมากขึ้นมากเลยค่ะเปลี่ยน ใช่ถ้าเราเปลี่ยนลูกก็เปลี่ยน
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ชี้แหละค่ะ เขาทำให้เรากล้าพูดกับพ่อแม่มากขึ้น แล้วก็ขอบคุณแม่ที่แบบ ทำให้เรามีวันนี้ ใช่ค่ะหนูประสบความสำเร็จได้ก็เพราะแม่
เป็นความเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่ขยายวงส่งพลังกระเพื่อมออกไป จิตวิทยาพลังบวกที่ทีมโค้ชเติมเข้าไปในสนามของการปฏิบัติยกระดับศักยภาพแกนนำพลังบวกขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงของชุมชนเองสร้างกิจกรรมรองรับเด็กๆและครอบครัวที่เปราะบางอบอุ่นโอบอุ้มเป็นชุมชนพลังบวกครอบครัวใหญ่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าพร้อมๆกัน
เห็นแบบการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆเยอะขึ้นนะคะ น้องเขาออกมาพูดคุยแบบมาเล่นกันเยอะขึ้นนะคะแบบ สนุกค่ะ เพราะว่าเขาได้เจอเพื่อนนะคะ เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยวค่ะ
ก็คือเด็กๆเด็กๆเข้ามาช่วย อ่ามันถือว่าหมู่บ้านเราได้เปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนนี่ ความสามารถของเด็กๆเขาบ่ค่อยรู้ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่โครงการคุณหมอเดียวเข้ามาเด็กๆไปอบรมมาแล้ว จุดเปลี่ยนก็คือ เด็กๆอ่ะช่วยเหลือในชุมชนเยอะขึ้นเจ้า
ต่างวัยกันมาระดมความคิดกันนะคะ
ได้เห็นพลังชุมชน ใช่ค่ะผู้ใหญ่เขาก็พร้อมที่จะแบบสนับสนุนอยู่แล้วอะค่ะ
เด็กก็รู้สึกว่าเราก็มีส่วนที่ทำให้ชุมชนสภาพแวดล้อมของในชุมชนให้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะมีความสุขค่ะ
รู้สึกว่ามีความสุขกับการให้ ให้แล้ว ได้ผลด้วย เรารู้สึกว่าเรากำลังปลูกต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เจริญเติบโตละ
สุขใจเหมือนดอกไม้บานส่งต่อประกายความหวังความฝันและความมั่นใจ จากจุดเล็กๆบวกพลังกระเพื่อมออกไป สร้างความเปลี่ยนแปลงที่จะมีความหมายไกลไปถึงวันข้างหน้า
เพราะเด็กๆอ่ะเป็นอนาคตของชาติในวันหน้านะเจ้า ในความคิดของเจ้าเจ้าคิดว่าคือโครงการขยายแล้วก็เอาเด็กๆเนี่ยมาช่วยกัน เขาจะสามารถสื่อสารกัน และก็ดึงกันออกจากจุดที่ว่าจุดเสี่ยงมารวมกัน เพราะฉะนั้นนะเจ้าเราจะต้องช่วยกันทุกภาคส่วนทุกหน่วยงาน อนาคตมันจะแก้ปัญหาได้นะเจ้า
เราก็ยังจะสานต่อความรู้ให้น้องๆรุ่นหลังๆอะค่ะ เพราะว่ามันทำตั้งแต่รุ่นหนูใช่ไหมคะ ก็มันเห็นผลนะคะ ก็เลยอยากทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อยากให้มันมีทุกปีเรื่อยๆ จะได้ส่งน้องๆในชุมชนเนี่ยแหละค่ะ ไปร่วมไปอบรมกับอาจารย์ชีเหมือนที่พวกหนูได้อบรมมา เราจะได้รู้จุดเปลี่ยน เรามาช่วยกันทำกิจกรรมในชุมชนให้มากขึ้น
ก็คงจะพึ่งน้องๆนะเจ้า พึ่งน้องๆเขาแหละ เพราะว่าน้องๆเขาเก่ง ก็คงจะให้ได้แค่คำปรึกษา และก็คอยประสานงานกับน้องๆ
ตอนนี้ชุมชนเหมือนตั้งไข่ค่ะ ยังไม่ได้มองว่าแข็งแรงนะ ยืนยืนล้มล้มลุกลุกยืนยืนล้มล้มลุกลุกแต่เขารู้ละว่าเขาต้องยืนเขาต้องจับเรา เพราะหน้าที่ของเราจะทำยังไงให้ได้ประคองเขาต่อเนื่องจนเขายืนได้เดินได้ แล้วก็การเป็นพี่เลี้ยงกันไปเป็นทอดๆสู่ชุมชนอื่น
เป็นตัวอย่างความสำเร็จในก้าวแรกๆที่ยังไม่หยุดพัฒนา ผนึกกำลังพัฒนาศักยภาพแกนนำพลังบวกในชุมชน ยกระดับขึ้นเป็นระบบพี่เลี้ยงของท้องถิ่น ขยายการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และสร้างสรรค์กิจกรรมครอบครัวพลังบวก คืองานสร้างอนาคต ไม่หยุดอยู่แค่ปัญหาที่ต้องแก้ แต่ไปสู่ความดีที่อยากทำ เสริมพลังชุมชน ให้พัฒนาก้าวต่อไป
โจทย์นี้จะกลายเป็นความยั่งยืนของชุมชนนั้น คิดถึงกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มแกนนำพลังบวก ถ้าเขาได้ทักษะปฏิบัติจนเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เปลี่ยนที่ข้างในเขาแล้ว มันจีรังยั่งยืนตลอดชั่วชีวิตของเขาต่อให้โครงการนี้ไม่มี ทีนี้ถ้าแกนนำพลังบวกแข็งแรงแล้วเนี่ยหมอค่อนข้างจะมีความมั่นใจมากเลยว่าระบบพี่เลี้ยงในชุมชนเกิดขึ้นไม่ยากครับ เพราะแกนนำตอนนี้มาด้วยใจศรัทธาแล้วครับ ไม่ได้เพียงแค่มาเพราะมีโครงงานหรือมีเงินมาลง หรือมีงบประมาณ หรือมีคนเก่งๆมาลงไม่ใช่ครับ แต่วันนี้เขามีความมั่นใจแล้วครับ ว่าด้วยฝีมือของเขาสร้างการเปลี่ยนแปลงชุมชนของเขาด้วยพลังบวกได้ เขาสามารถทำได้
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ถ้าไม่มีโครงการนี้อีกต่อนะคะ เราก็อาจจะมีกิจกรรมในหมู่บ้านของเราค่ะ คือเอาความรู้จากโครงการนี้มา สานต่อให้น้องๆรุ่นต่อต่อไปอะค่ะ
ชุมชนพัฒนาขึ้นครับแบบมีมีกลุ่มเยาวชนแบบนี้ต่อไปนะครับ
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าสมมุติถ้าวันหนึ่งมันหมดไป เราก็ บอกว่าเราช่วยพวกเขาได้นะ หันมาคุยกับพวกเราได้ เราจะพร้อมที่จะช่วยแก้ปัญหา ส่งต่อความรู้ต้นทุนชีวิตให้พวกเขา ไม่คิดตังค์ก็ได้ค่ะ ของแบบนี้ ใครๆก็อยากช่วยเหลือกัน <laughs>